ทางยากมา จะยากมา
อดอดปาดขึ้นบน
ตอนนี้อยู่จะยากโคตรคุ้ม
ไปจริงโอ๊ตอย่าตามอย่าตาม
เอาให้ได้เฮียกูจะเอาให้ได้
เหี้ย
มึงบอกให้กูฆ่าไม่ใช่เหรอกูฆ่าแล้วไอ้สัส
สี่วิ
ไม่
มันยังไม่มีแฟลช
ลากกดได้เหี้ย
ขอบคุณครับ แฟลชมันขึ้นพอดีเลย
อืมไม่เป็นไร
ไอ้ลิงไอ้ชิบหายเอื้อ กำลังไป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 
แต่ละ อะไรนะ อะไรนะ
สวยอู้ต่อได้ต่อได้ต่อได้ double kill โอ้ยเหี้ย auto มันออกก่อนดาเว่นไปนะ
ตามทันอยู่
เข้าเลย
เออ
จุก ไอ้เหี้ย เออไม่ยายามันไหลมันไหล
กูกูคุยมันไม่รู้เรื่องแล้ว พูดเลย
อูได้ปะ เฮ้ย
เฮ้ย
โอเค
นี่
ว่าไม่พอไอ้เหี้ย
สวย ไอ้เหี้ยกูโดนไอ้นั่นน่ะโดนไอ้นั่นน่ะ
คีเปอร์อะ
ปอนเนี่ยปังปอน
อันติอะเออ
โดนปังปอน
โดนมา
นั่นคู่เลย
เอาเตรียมนะ
อืมอืม
มา <coughs> สวยได้หมดเลย โอเค good job bro fucking clean
ไม่ไม่ได้โอ๊ต
โอเค
ไม่ไปเวทไหลได้นะ
ต้องไม่ไหล แอดอยู่ไหนอ่ะเฮีย เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
กลับไปแล้วมั้ง ก็มามังกรอ่ะ
อ๋อนี่ไง มังกร
โอ้อันนี้
กำลังไปกำลังไปกำลังไป เชียแอดหนาจัด ใส่ล่าก่อน
ถ้า
เข้า
ตีโอ๊ต
สวย ได้ปะ
เนี่ยกูติดกำแพงกูติดกำแพงกูติดกำ
อุ้ย ติดกำแพงเหมือนกันไอทิศ บังอูหน่อย สวย
สวย
ดัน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 ไล่แอดคนเดียว
เป๊ะมากเว้ย บาลอนจะเกิดนะ
รับทราบรับทราบ โหเฮียบอกไล่แอดคนเดียว <laughs> เหลือดันคนเดียววะเดี๋ยวฟัก สิบห้าวิทันพงไว้เฮียเอาไงดีวะอู สิบห้าวิเปิดแล้วด้วย
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่ มันรัดยังไงเนี่ย
อันตี อันตีโยเนเข้าไปไงลิง
ตีโยเนเข้าไปเหรอ
เข้าเลย สวย สมัยเออนั่นแหละแค่นั้นพอ ถอย หน้าด้านๆแบบนี้ไอ้เหี้ย เวแล้วอุ้ย คิว เอ็น เอส เหลือแล้วนะ
คิวเอคิวเอคิวเอขอโทษนี่ไปไม่ถึง
คิวเอ็นเอส
อันนี้แย่แล้ว
กูมาเลยสัส
ยังยัง
ได้ไหมลิงอุ้ยทีเดียวเออสวย ปกป้องอธิปไตยของเราไว้ไอ้เหี้ยรีบจะหมดเวลาแล้วสัส
ไอ้เหี้ย
จัดเลย
ดูมันซอยดิ
ต้องเข้าแล้วอ่ะ
มา
เฮ้ยสวยยก เอาเบลเวต เอาเบลเวตไหม
เอาอยู่
เอ้ยไอ้เหี้ย แอด
อันตีผิดตัวเหี้ย ไอ้ลิงมันยืนบัง
เอ็นฟังแล้ว
มันตีใส่ลิงเฉยเลย สวยเบิร์ดไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยเอ็ดว่ะ
เองว่าทำไมเราเลือดเต็มมันติดตอนนั้น
เหี้ยเจ๊ ไอ้เหี้ย
แอดเนี่ยเกือบแล้วไอ้สัตว์ดีแอด
โอ้โห
เฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะ
สนใจอย่างมาก อุ๊ อุ้ยอันตีใส่ตัวเองไม่ได้เลยโดนสโล
โอ้
โอ้
โอ้เมื่อกี้น็อกสวยแล้วนะ ว้ายลิงเวละไม่มีใครตาม เฮ้ยสวยอยู่เบเวตต้องตายเออปิดได้จบได้เลยเนี่ยไอ้เหี้ยเหลือแต่ตัวไม่มี
โอเค
damage แล้ว โอเค
ตอนเราเป็นของเรา